วินัสสันตุเส ตโต มานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยา นังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิสีโลกธาตุสังฆัมปิสัมปะกัมปิสัมภเวติอาคมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเอ ปาตุลาโหสิปฏิคัมเมวะเท วานังเท วานุภาวังอัตโกภะคะวาอุตานังอุทาเนสิปัญญาสิวัตโกโก ทันโย ปัญญาสิวัตโกโกทันโย ปิอิติทังอาญาสมโต โกทัญญาสมัญญาโกทันโยตเววนา มัง อาโห สิ ติอเสวนาจะปาลานังปันติกานันจะเสวนาปุชาจะปุชเน ยานังเอตังมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะโกเป จะกตปุญญาตา อาตสัมมาปณิทิตาเอตังมังคลมุตตมังภาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุสิขิโตสุภโอนาคุลาช มันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาชยาตมังอารติวิรติปาปามัสสปา สุเตตัมมังคลมุตตมังคาลโวจะนิวาโต จาคาเรนะธัมมัสสวะ เอตัมมังคลมุตตมมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมตนังปณิตังอนุสมาหาจานิยุคานิโหติเต ทาคินายาสุตุเยสุ โยตามนัสสา ตันติ นานิกามิโน โคตมสาสนังมิเต ปฏิปัตตา อมตังวิกายหัลลันตาพุทธานิสุติงพุทธมา อิทัมปิสังเฆ รัตนังปณิตังเอ เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินังปุราณังนวังนันติสัมภวังคิราสจิตายติเกภวสมิงเต ขีนปิจา อวิรุณทิชันตานิปันติเปียรายตายัมปฏิโพธิธรรมิสังเก รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวาติโก เอ หิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจตังเว ทิ โก วินโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย อาหุนายโย อัญชลิกรณี โยอนุตตรังปุญญา สัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโสติ ภวันตุเต
นะครับพิธี เจริญพุทธมนต์ บำเพ็ญอายุวัฒนะมงคล แก่คุณอมรินทร์ จิรพิทยาเวชนะครับลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจ บูชาข้าพระพุทธ ถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวลัง พุทธัสสะปูเช มะ เอตานิมยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีขารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเกื้อกูล แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ แก่เตียสุยกวงแซ่เกีย คุณแม่มุยเชงแซ่อึ้ง ขอท่านทั้งหลาย ที่กล่าวนามมานี้ จงมาอนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ผลแห่งทาน ซึ่งลูกๆหลานๆ ทุกท่าน ตั้งใจอุทิศให้แล้วนี้ ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
ขอขออนุโมทนากับคุณโยม อมรินทร์ จีรพิทยาเวช มาทำบุญคล้ายวันเกิดมนต์พระสงฆ์ เจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลและถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ในวันนี้ อำนาจบุญกุศลอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงประทานพรให้คุณโยมอมรินทร์ จีรพิทยาเวช พร้อมด้วยบรรดาญาติโยมทุกท่านจงมีความสุขความเจริญความร่มเย็น มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่มเย็นเป็นสุขปราศจากความเดือดร้อนนอนทุกข์ มั่งมีสีสุขตลอดกาลเป็นนิจด้วยกันทุกท่านเทอญ
สาวะปุเรนติสาครัง เอวังเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังพระติตังตุมังคิปัมเมวะสัมมิสตุตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัญจันตุสัพพะโรโค วินัยยุโก ภวะอภิวาทนาสิ เลสเนจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัน ติอายุวันโน สุขัง ภะลังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัต โกภะคะวะ ตะ วันตะโก สุขวันตะโก โห ตุสัพพทาทุกขโรคพยาเว ลา สาจโยปาทวา อเนกา ยุจวันโน ตา สัพพธัมมานุภาเว นะ โส ติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลา ตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ติภ วันตุเต
พิธีเจริญพุทธมนต์อายุมงคลวัฒนะแก่คุณอมรินทร์เสร็จสิ้นลงนะครับรับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านกราบลาพระอีกครั้งหนึ่งโดยพร้อมเพรียงกัน สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขอความมั่งมีสีสุขจงบังเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอ
สา ธุ
เดี๋ยวผมน้ำพุทธมนต์พระสงฆ์เจริญใจมงคลคาถาเป็นสิริมงคลรับของที่ระลึกแก่ เดี๋ยวตามตามมาเลยนะอาจจะไม่ต้องนั่ง สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเอาไว้ สั่งก่อน ชุดสุดท้าย หมด เหลือลูกเดียวยัดไว้เป็นตัวอย่าง ขอโมทนาคุณโยม จะลงไปประเคนอาหารข้างล่าง ทานข้าวต้มที่นี่ก็ได้นะ อ่ะนิมนต์ลงไปรับประเคน
แรงศรัทธาผู้ที่มาทำบุญ จิตอันเพิ่มพูนด้วยบุญกุศล สร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยศรัทธา เปี่ยมล้น ให้ผู้คนได้มาพึ่งพาพึ่งใจ ศาลา จิริยพิทยา เวชสร้างมาด้วยเหตุของความเลื่อมใส คุณอมรินทร์คุณพิพัฒน์ธีรพิทยาเวชสร้างไว้ พร้อมด้วยลูกหลานได้ร่วมใจมากมี เป็นวัตถุสถานต้องการสร้างสรรค์เอาไว้ และองค์พระคู่ในสถานแดนธรรมแห่งนี้ พระพุทธพิทยารัตน์คู่บุญคู่บารมี บุญกุศลจงมีชาตินี้ชาติหน้า เชิญท่านมาร่วมกราบไหว้ มงคล อันกุศลดลพบสุขทั่วหน้า ดังได้ร่วมทำบุญหนุนทำพระศาสนา เพื่อปวงชนประชาชาวเมืองระยอง เป็นวัตถุสถานต้องการสร้างสรรค์เอาไว้ และองค์พระคู่ในสถานแดนธรรมแห่งนี้ พระพุทธพิทยารักษ์ คู่บุญคู่บารมี บุญกุศลจงมีชาตินี้ชาติหน้า เชิญท่านมาร่วมกราบไหว้ มงคล อันกุศลดลพบสุขทั่วหน้า ดังได้ร่วมทำบุญหนุนธรรมพระศาสนา เพื่อปวงชนประชาชาวเมืองระยอง